ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับช่องแม่น้องปามี่ Channel อีกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องปามี่ก็มาบ้านพินใต้เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ออกนอกบ้านคือเก่ามาหาถ่ายคลิปคือเก่าเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็หัวลมออกเนาะพ่อแม่พี่น้องเจ็บตาแม่น้องปามี่ก็ ก็โอเค ก็ได้เข้าไปโอ้ไปลมกับน้องเพิ่นอีกสาวโสดอีกคนหนึ่งเนาะ แม่น้องปามี่ก็ยังบ่รู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นดอก เข้าไปโอ้ไปลมไปถามว่าน้องเพิ่นเปิดใจบ่หรือว่าจั่งใดเนาะโอเคเข้าไปหาน้องเพิ่นเลยเนาะ
สบายดีเด้
สบายด
อ
สบายดี
ีน้อง
ทางสาวโสดเราเนาะ
โดย
ชื่อเสียงเรียงนามก็ยังบ่รู้ปานใด
ชื่อแน็ก
ชื่อแน็กบ่
โดย
อ๋อชื่อสาวแน็กเนาะ
โดย
อายุเด้ซะ
อายุยี่สิบแปดปี
อืมยี่สิบแปดปี เป็นสาวโสดเลยบ่หรือว่าแม่ฮ้างแม่หยัง
สาวโสด
สาวโสดเลยเนาะ
โดย
ยังบ่เคยมีแฟนบ่เคยมีครอบครัว
ก็ มีอยู่แฟนแต่ว่าก็เลิกรากันไปก็โดนแล้ว
อ๋อแบบว่าแฟนแบบยังบ่ถึงขั้นว่าแต่งงานกันหั้นบ่
บ่บ่
แต่แบบว่าเราลมกันในโทรศัพท์
ลมแม่น
อ๋อโดยโดยเลิกรากันแต่โดนเติบแล้วบ่
ก็ได้ประมาณหว่างหกเจ็ดปีแล้ว
อืม
โอ้โดนเลยได้เนาะ
โดนแล้ว
ก็ถือว่าโดนแรง
ซุมื้อนี้ก็ว่างบ่หัวใจว่างบ่
ว่างคุมื้อนี้ก็ว่าง
ป้าเจ้าคือป้าไว้โดนแท้คืองามอยู่
แม่นคือว่า
เจ้าก็คือว่างามอยู่ก็คือจั่งว่าโสดดนแท้ว่างจะว่า <laughs> หกเจ็ดปีเนาะ
แม่นหรือว่าเป็นนำ
สาวสาย
บ่ได้ค่อยออกไปหาหลิ้นหาเที่ยวบ่
ก็บ่ได้ค่อยออกไปหาลิ้นหาเที่ยว แบบว่าเฮ็ดแต่งานนั่นแหละ โฟกัสแต่งานหาแต่เงินแบบนี้
เข้าใจน้องเพิ่นเนาะ
โอ้โดยโดยโฟกัสแต่เรื่องงานเรื่องเงินเนาะ
แม่น แล้วก็
เพราะว่างานเพิ่นก็เนาะบ่ค่อยมีเวลามีแต่วันอาทิตย์
แม่นค่อยบ่ค่อยมีเวลา ส่วนหลายก็มีวันอาทิตย์ บางที
อืมงาน
วันอาทิตย์ก็บ่ค่อย อั่น ได้หยุดหั้นนะบางทีก็มีโอ
งานหยังน้อ
ที
ฮะทางเจ้าเฮ็ดงานหยังก็
เฮ็ด อั่น บริษัทนิคอน
โอ้ เป็นสาวโรงงานนิคอนเนาะ
โดย
ทางเพิ่นเป็นสาวโรงงานนิคอน โอ้โดยโดยอ่าอ่าบ่ค่อยมีเวลาคือเอื้อยเพิ่นเว้าเนาะ
แม่น
มีแต่วันอาทิตย์ อืม
มีแต่วันอาทิตย์
โดยก็คือมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ก็เลยได้พักผ่อนได้มีโอกาสได้มาหากันเนาะ
แม่น โดย
ได้โอ้ได้ลมกัน จั่งพอจั่งว่าบ่ค่อยเห็นเพิ่นเนาะแม่น้องปามี่
โดยโดย
แต่เพิ่นก็เป็นสาวโรงงาน เพราะว่าเฮ็ดแต่เวียกเนาะ
โดย
ได้ก็เงินเดือนก็เท่าที่รู้มาก็บ่อยากดีปานใดเนาะ
แม่น
โรงงานนิคอน <laughs> ก็เฮ็ดเวียกหนักแต่ว่าเงินเดือนก็บ่สมปานใดเนาะ
อืม
แต่ว่าถ้าสิเลือกก็เลือกบ่ได้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเราอยู่ไปล้าล้าเราก็บ่มีรายได้อะเนาะ โดย ก็คือมื้อนี้น่ะเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
อืมโดยได้หยังน้อกิน
มื้อนี้ก็มีลาบหมู
โอ้ได้ลาบหมูกินเนาะ
แม่น
อืมโดยโดย
อ๋อ เมื่อกี้นี่คือว่าเห็นน้องขี่มอไซค์ไปตลาดบ่คือได้ยินว่าไปตลาด
แม่นไปตลาดไปซื้ออั่น
อ๋อ
หมูมาลาบสู่ อั่น พี่น้องเพิ่นมาเกี่ยวข้าวช่วย
โอ
อ๋อ
้
ยังบ่แล้วเนาะ
ยังบ่
กะว่าสิแล้วมื้อนี้แล้วบ่
กะว่าสิฮุบแล้วมื้อนี้
อืมโดย
ก็พี่น้องมาช่วยแล้วตำหลังหมู่
โอ้หลาย
พี่น้องพี่น้องในบ้านนี่บ่
แม่นพี่น้องในบ้านก็หลาย
หลายคนอยู่บ่ แบบว่าหาวานน่ะบ่
แม่น หาหวานเพิ่นมาช่วย
เออ
เพราะว่าอยู่ในเรือนก็มีแต่เราคนเดียวเดะ
โดยโดย บ่คือว่ามีผู้เดียว
มีคนเดียวแบบว่าพี่น้องก็เขาก็ไปหางะ ไปเฮ็ดงานอยู่ทางนั้นหมด แล้วก็อีกคนหนึ่งเพิ่นก็มีครอบครัวของเพิ่น
อ๋อ โอ้ก็คือว่าครอบครัวของเจ้านี่อ่าขออนุญาตถามเนาะ
โดย
อ่ามีพี่น้องกันอยู่จักคนหรือว่ามี
มีพี่น้องกันอยู่สี่คน
สี่คนแล้วก็พ่อแม่เนาะ
โดย
พ่อแม่แล้วก็สี่คนนี่คือคือเอื้อยนี่เป็นลูกสาวกกบ่
แม่น ลูกสาวกก
อืมโดยโดยลูกสาวกกแต่ละคนก็แบบว่ายังบ่ทันได้สร้างครอบครัวเนาะ
อั่น คนที่สองหั้นเพิ่นสร้างครอบครัวไปแล้ว แต่ว่าอีกคนที่สามคนที่สี่น่ะยังบ่ได้สร้าง
โอ้โดย อืมแต่ว่าหากะสร้างคนหนึ่งเนาะ
โดย
ก็คือผู้พาเฮ็ดนานี่ก็แม่นพ่อบ่
แม่นพ่อ
อ๋อ โดยโดย
นั่นแหละก็เลยอยากมาเปิดใจหารักแท้
หาลูกเขยให้พ่อเนาะ
มาช่วยเฮ็ดนาเนาะมาช่วยไถนานี่แหละ
โดย มาช่วยไร่เฮ็ดนานี่แหละ แบบว่าก็ทุกข์ยากแหน่เนาะ
อืมคือว่าทุกข์ยากคือว่าจั่งใด
ก็เห็นพ่อเพิ่นไถนาผู้เดียวเนาะ
หมายถึงฐานะทุกข์ยากบ่หรือว่าทุกข์เวียก
ก็ ก็บ่แม่นว่าก็แบบว่าก็พออยู่พอกินอยู่ แต่ก็เราก็ยังมีคนมา
อ๋อโดย
ช่วยเหลือเกื้อกูลหั้นนะ
แม่นอยากได้เว้าง่ายๆก็อยากได้หัวหน้าครอบครัวเข้ามาเพิ่มเนาะ
แม่น แม่น
แบบว่าผู้คือทางพ่อเพิ่นก็อายุหลายแล้วบ่
แม่นเพิ่นก็อายุหลายแล้ว เพิ่นก็หกสิบเจ็ดสิบปีแล้ว
อืม โอ้เพิ่นก็ยัง
สิเข้าเจ็ดสิบแล้ว
เพิ่นก็ยังไถนาได้อยู่
ก็ไถได้ก็เพิ่นก็มีพยาธิประจำตัวแหน่
โอ
แล้วก็บวกกับแบบว่าทางครอบครัวเราก็บ่มีไผแหน่หั้นนะ
้
แบบ
โดย
สำเนียงน้องเพิ่นก็อยากออกผู้ไทยเนาะ <laughs> โดย
อืม แม่นแถวนี้ก็สาวผู้ไทยเบิดแหล้วเนาะทางบ้านเพียงใต้ก็มีแต่สาวผู้ไทย
โดย ฟังเพิ่นเว้าก็ออกสำเนียงผู้ไทยเนาะพี่น้อง
สาวผู้ไทยมีแต่ผู้งามๆเนาะแม่น้องปามี่
ก็ม่วนอยู่ โดย
มีแต่ผู้จบๆงามๆหากบ่มีแฟนจักคน <laughs> มีแต่อ่าสนใจนำเงินคือเพิ่นว่าเนาะสนใจนำเวียกนำงานโฟกัสเรื่องก็คือว่าแหล้วเนาะถ้าว่าซุมื้อนี้
แม่น ก็ บ่ค่อยมีเวลาปานใด ส่วนหลายก็เฮ็ดแต่งาน
แม่น
วันอาทิตย์คือมันมีแล้ววันอาทิตย์ก็จั่งมีเวลามา
โดย
อืมโดยก็คือ
ส่วนหลายก็ถ้าจันทร์หาเสาร์ก็ส่วนหลายก็เฮ็ด โอ ที เดะ ก็มีโอ
โดย
ที บางทีก็ค่ำมืดจั่ง ค่ำมืดเราจั่งได้เห็นแบบว่าเรือนหั้นนะ บางทีก็แปดโมงครึ่งก็ยังกลับมาฮอดบ้านหรือว่าแบบ
อืมโดยคือสมมุติว่ามื้อใดที่ว่าเอื้อยไปเฮ็ดเวียกแล้วไผสิเกี่ยวข้าวท่าทางนั้น
ก็มีแต่พ่อกับแม่สองคน
อืมสองเฒ่าเกี่ยวข้าวท่าบ่
แม่น ก็เลยยากแบบว่า
ข้าว ต่อเลย
โดย
ยากหลายอย่างหั้นแหละ แบบว่าก็มาสัมภาษณ์เปิดใจมื้อนี้ก็อยากเจอรักแท้คือหมู่
โดย แม่นเนาะ ไผก็ต้องการรักแท้เท่านั้นแหละเนาะ
แม่น
โดย อ่า
ปักอ๋อปีแต่เก่านี่น้องเฮ็ดนานี่ได้หลายบ่เนาะข้าวน้ำ
ก็บ่ได้หลาย ก็พอได้กินประมาณห้าหกสิบนี่แหละ
ห้าหกสิบ
อ๋อก็พอได้กินเนาะ
แม่น
แต่ว่าครอบครัวน้องเพิ่นก็คือสิบ่หลายคนประมาณนี้เนาะ
อืม
ทางน้องเว้านี่ก็แบบว่าเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำแหน่เนาะ
โดย
แต่ว่าปัจจุบันนี้อยู่ในเรือนน่ะมีจักคนเนาะ
ปัจจุบันนี้อยู่ในเรือนน่ะมีอยู่แปดคน
โอ้
มีลูกน้าสาวมาอยู่นำ เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นบ่อยู่เด้แม่น
โอ้มีหลานเนาะ
มีหลานน้อยสอง
โอ้ก็หลายอยู่เดะซั้นเนาะแม่น้องปามี่ว่าน้อยบ่บ่ได้น้อยเดะนี่
โดย
โอ้จักแปดคนพู้นน่ะ
โดย
เฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกได้เบิดหรือว่าจั่งใด
ก็ ก็สอง มีคนหนึ่งก็แม่ตู้เด้ เพิ่นก็เฒ่าแรงแล้ว เพิ่นก็แปดสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อแม่ตู้
หลานน้อยอีกคนหนึ่งก็ห้าปี อีกคนหนึ่งก็ประมาณเจ็ดแปดปีนี่นะ
อ๋อ
โดย อ่า ทางเอื้อยไปเฮ็ดงานโรงงานน่ะ เฮ็ดแต่โดนแล้วบ่ ได้จักปีแล้ว
ก็ประมาณหว่างสี่ห้าปีนี่แหละ
โอ้ ถือว่าโดนเนาะ
โดย
อืม ถือว่าโดนพอสมควร
ก็เพราะว่าเราก็อดทนหั้นนะ เราก็บ่มีทางเลือกเนาะ
โดยคือทางเอื้อยแบบ
อยากอยู่นำครอบครัวเนาะ
แม่น อยู่ได้อยู่นำครอบครัวแหน่
บ่ได้ แม่น บ่ได้คิดแบบว่าอยากไปไทยไปหยังซี้บ่
ก็คิดอยู่แต่ก็บ่มีไผอยู่นำพ่อนำแม่
โอ้ ก็เลยจำเป็นได้เฮ็ดงานนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่ามันได้อยู่กับครอบครัวได้ใกล้ชิดกันเนาะ
แม่น
โอ
เวลาเราเป็นนั่นเป็นนี่มา
้
ขากเขินอิหยังมาก็เจ็บเป็นมาเราก็จะ
ได้ดูแลเพิ่นเนาะ
ได้อือแม่น เพิ่นก็เฒ่าแรงแล้วหั้นนะ
โดยโดย
อ๋อสรุปสรุปแล้วว่าสมมุติว่ามีหนุ่มไทยอยากเอาไปอยู่นำประมาณนี้นี่แล้วแหล้วเนาะ
โดย คือสิยากบ่
ก็
คือสิยากอยู่ซะ
พังเบิ่งพ่อกับแม่ บางทีน้องสาวเพิ่นก็อาจสิมาอยู่บ้าน เพราะคนที่เพิ่นมีครอบครัวเด้
โอ้มีโอกาส
ก็ยังมีโอกาสเนาะ
มีโอกาสซะเนาะ
คือทางเอื้อยนี่ก็เคยไปประเทศไทยทำงานอยู่พู้นอยู่บ่
ก็เคย แต่ว่าแต่โดนแล้ว
เออ เคยไปอยู่เนาะ
ไปก็ญ้อนภาระครอบครัวนี่แหละ ไปอยู่ก็บ่ได้โดนดอก แล้วก็มาประมาณสี่ห้าเดือนนี่แหละ
โดย
โอ้
เพราะว่ายากพ่อกับแม่แล้วก็แม่ตู้ใหญ่เพิ่นแหน่
โดย โดย
เรามีหน้าที่ต้องดูแลเพิ่นเนาะ
แม่น
แต่ส่วนหลายก็เนาะส่วนหลาย เอฟ ซี เฮาก็ส่วนหลายหนุ่มไทยหนุ่มไทยทั้งหลายก็ส่วนหลายนี่เพิ่นอยากได้ไปอยู่ไทยหลายกว่าเนาะ
อืม
ส่วนหลายหั้นนะ
โดย ก็ ก็อิงตามนั้นเนาะ อิงตาม
โดย
ลมคุยกันไปว่าตามสถานการณ์เนาะ ถ้าว่า
แม่น
คุยกันถูกใจก็อาจสิไปก็มีเนาะ ตามวาสนาเรา <laughs> โดยเนาะ เรากลับมาเข้าเรื่องเปิดใจ ก็คือเอื้อยเปิดใจนี่ เปิดใจหาคนคุยหรือว่าหาคน คู่ชีวิตเลย
ก็อันดับแรกเราก็ต้องคุยกันก่อน
แม่น โดย
ทำความเข้าใจกันเนาะ
ก็ ทำความ ทำความเข้าใจกันก่อน แล้วก็โดนโดนไปก็อันนั้นก็จั่งว่ากันทีหลังหั้นนะ
โดย
เพราะว่าอันดับแรกเราก็ต้องคุยกันไปเบิ่งก่อน ก็บ่แม่นว่า เอ้อ สิปึ๊บปั๊บแล้วก็แบบว่าเอาโลดหั้นนะ เราก็ต้องคุยกันไปโดนโดนก่อน
โดยแม่น อันนี้เราเข้าใจดีเนาะเพราะว่าเราต้องทำความรู้จักทำความเข้าใจกันเนาะ
แม่น
โดย อ่า อายุเด้ซะเอื้อย
อายุเก่า อายุแบบว่าคนที่เข้ามาหาเรานะ
แม่น
เราก็บ่ได้ติว่าอายุเท่านั้นเท่านี้ ขอเพียงแต่ว่าเออ
อืม
โฟกัสแบบว่ารับ รับเราได้แล้วก็เราก็รับเขาได้แบบนี้หั้นนะแต่เราก็ต้องลมกันไปเบิ่งก่อน
โดย โดย
เราก็บ่ได้ติว่า เออ คนดำหรือว่าคนสูง คนขาว ขี้ร้าย นู่นนี่นั่นเราก็บ่ได้ติ
อืมพ่อร้างพ่อหม้ายก็ได้บ่
เออ แนวนั้นก็ได้
อ๋อ โดย แต่ขอแต่ว่าร่วมกันเว้ากันถูกใจเนาะ
แม่น
เว้ากันรู้เรื่องแบบว่า เว้าง่ายง่ายก็คนมันสิแม่นหั้นนะเนาะ
แม่น
โดย อ่า ทางเอื้อยนี่แบบว่าก็มีเลือกบ่แบบว่ามักหรือว่ามีจำกัดในใจ มักในใจว่ามักหนุ่มประเทศใดเป็นพิเศษหั้นนะ
ก็บ่ได้จำกัดเดะ
บ่
เออว่ามักประเทศนั้นประเทศนี้บ่
โดย
ก็ขอเพียงแต่ว่าเข้ามาเราก็ เออ โอ้ลมกันไปก่อนแบบนี้หั้นนะ
โดย โดย ได้เบิดเนาะ หนุ่มไทยหนุ่มลาวหนุ่มต่างประเทศได้เบิดเนาะ
ได้ แต่ก็ถ้าต่างประเทศก็เว้าภาษาบ่ได้แหล้วเนาะ
โดย <laughs>
บ่บางทีแบบประเทศไทยบ่ประเทศลาวบ่ไปอยู่ต่างประเทศประมาณนี้เนาะ
อ๋อ แบบนั้นก็ได้
เพราะว่าเพิ่นก็
โดย
เบิ่ง เพิ่นมักเบิ่งคลิปของเราหั้นนะ แบบเพิ่นผู้ที่เพิ่นไปอยู่ต่างประเทศ
เพิ่นสิรับชมคลิปเราอยู่ตลอดประมาณนี้นะ
โดย แม่น อ่า ก็คือทางเอื้อยนี่เปิดใจนี่พร้อมให้ช่องทางการติดต่อออก ออกในคลิปเลยบ่หรือว่าอยากให้หลังไมค์
ก็ส่วนหลายก็อยากให้หลังไมค์ก่อน
อ๋อ โดยให้หลังไมค์ไปก่อนเนาะ
โดย
โดยโดย
ถ้าเอฟ ซี ทางใดอยากโอ้ลมหรือว่าติดต่อทางน้องเพิ่นก็มาหาทางช่องเราได้เนาะ
แม่น
โดย
น้องเพิ่นก็ยังบ่สะดวกการที่แบบว่าแจกเฟซแจก LINE เนาะ
โดย
แม่น
เพราะว่าช่วงนี้โทรศัพท์ก็มีปัญหาอยู่
เฮ็ดจั่งใดโทรศัพท์
โดย
มันนั่นแบบว่ามันสิตายแล้วหั้นนะ มันโหลดอิหยังมาก็บ่ได้ของเราหั้นนะ
บ่ ใช้
โดย
เราก็
รุ่น รุ่นหยังขอเบิ่ง
อันนี้บ่
แม่น
อันนี้น่ะ ไอ iPhone หก Plus แต่ว่าแบบว่ามันเป็นล้าสมัยแล้ว
อืม
แล้วก็เราก็อัปเดตอิหยังบ่ได้ อัปเดตอิหยังบ่ค่อยได้แล้วหั้นนะ
อืม
หนึ่งมามันก็เก่าแล้วประมาณนี้แหละ จอเจออิหยังมันก็แตกหมดแล้วหั้นนะ
โดย <laughs> ใช้ได้จักปีแล้วเครื่อง
โดย
อันนี้ก็ซื้อมาก็ ก็ประหยัดสุดก็ประมาณเจ็ดแปดปีแล้วนี่
โอ้
โอ้ คุ้มอยู่เดะเนาะ
ก็ก็ถือว่าทนอยู่ เพราะว่าเราก็
เครื่องนี้น่ะบ่
แม่น
โอ้โหเจ็ดแปดปีถือว่าเรา
เจ็ดแปดปีคุ้มได้เพิ่นใช้
เราก็
ใช้ ใช้โทรศัพท์เป็น
เราก็คิดเห็นแบบว่าเราหาเงินยากแหละเนาะ
อื
โดยแม่นความน้อง
ม ใช้ได้เจ็ดแปดปีเบิ่งสาวสายขอจับเบิ่งแหน่ มถือว่าเพิ่นใช้เป็นเนาะแม่น้องปามี่
โดย
ใช้ได้เครื่องหนึ่งฮอดเจ็ดแปดปี
เราก็โฟกัสเรื่องครอบครัว
โดย
เพราะว่าถ้าสิเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์เนาะครอบครัวก็ขากเขิน
โดย
หนึ่งมาก็บ่แม่นขากเขินอิหยังดอก ก็แบบสิมาซื้อแบบว่าแฟ้บสบู่บ่ นู่นนี่นั่นเนาะ
โดย
เงินเดือนเราก็บ่สูง
โดยเราก็เลย เอาตัวที่จำเป็นก่อนไว้ก่อนเนาะ
เราก็เลย
อ่า ถ้า ถ้าเอฟ
โดย
ซี เอฟ ซี ของเฮาเนาะ ถ้าเห็นว่า ว่าน้อง
บ่ตอบบ่หยัง
ตัว แม่นตัวว่าน้องมีโทรศัพท์บ่มีก็เห็นเบิ่งเอาเนาะพี่น้อง
เออเรื่อง
ก็คือในช่องนี่แหละ คือในคลิปนี่แหละ น่ะ น้องเพิ่นก็โทรศัพท์บ่สะดวกโดย
บางทีมันก็อยากค้างอยากหยังแหล้วเนาะ หลายปีแล้ว
โดยถ้าว่า อั่น เอฟ ซี อยากโอ้อยากลมหรือว่าอยากคุยกับน้องเพิ่นก็
ทักมาทางเราก่อน
ซื้อให้ <laughs> ซื้อให้น้องเพิ่นก็ได้เนาะ แต่ว่าทักมาทางแม่น้องปามี่หรือสาวสายเนาะ แล้วก็
เพราะว่า
อยากซื้อให้เพิ่นก็ได้น่ะโทรศัพท์เพิ่นก็คือเห็นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องโดย
สาวสาย สาวสายก็เคยใช้อยู่รุ่นนี้แบบ
อ่ะน้องขอบใจ
ใช้ประมาณปีหนึ่งนี่มันก็อยากไปแล้วเพราะว่า
แม่น เพราะว่า
แบตเดะ
แบตมันบ่ค่อยทนน่ะ
มันแบบเครื่องมันก็สิร้อนหั้นนะ
เออ
แต่ก็อันนี้ก็ประหยัดใช้สุด เพราะว่าไปเฮ็ดงานเนาะ เราก็
แม่นเข้าใจ
คือ อั่น โรงงานเรา เราก็ต้องยืนอยู่แบบว่าหมดมื้อหั้นนะ เบรกก็แค่สิบห้านาทีเอง
โดย
แล้วก็เวลาพักกินข้าวก็ โอ้ ส่วนหลายก็บ่ได้ลิ้นเนาะ ส่วนหลายก็พักผ่อนหลายกว่า เพราะมันเมื่อย
แม่นสมพอเพิ่นยังโสดเนาะโสดโดน
<laughs>
โดย
โดย
ส่วนหลายก็แบบว่า คันว่าไปนั่นมานี่ก็หมู่ชวนไปลิ้นก็คือแบบนี้แหละ เราบ่ค่อยมีเวลา คือวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ
โดย
เราก็ออกมาแบบว่าเฮ็ดเวียกช่วยพ่อช่วยแม่หั้นนะ
โดย โดย
เราบ่ค่อยมีเวลา
ถือว่าเป็นสาวโสดที่มีความขยัน
เอาเวียกเอาการเอางานเนาะ
มีความเป็นแม่ศรีเรือน
โดย
อ่า อดทนแล้วก็ประหยัดเนาะถือว่ามีครบชุดในอั่น
โดย ถ้า
มีครบในหม้องเดียวนี้เลย
ถ้าหนุ่ม ถ้าหนุ่มคนใดได้เพิ่นคือสิโชคดีแรงพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นคนแบบเข้าใจการใช้ชีวิตเนาะ
โชคดีแรงเนาะ แม่น รู้จักเก็บรู้จักใช้
เก็บออม โดยบ่ฟุ่มเฟือยประมาณนี้เนาะ
แม่นว่าอันใดควร อันใดบ่ควรอันใดจำเป็นเนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นเป็นคนนี่สุดยอดเลยเนาะสาวพิณ
แต่ว่า โดย เท่าที่น้อง เอ้ย เท่าที่แม่น้องปามี่ถ่ายคลิปมานี่เห็นน้องคนนี้ถือว่า
แม่น
โอเค การใช้ชีวิตเนาะ แบบว่ารู้จักใช้จ่าย
แม่น
รู้จักตัวใดควรบ่ควรประมาณนี้เนาะ
ไผได้เป็นแม่ศรีเรือนนี่ถือว่าโชคดีมีครบเบิดในหม้องเดียว
อืม ไผได้เพิ่นเป็นคู่นี่ถือว่าโชคดีแรงเนาะ
โดย อ่ะ แม่น ทางเราก็มีแต่อยากขอให้
เอาใจช่วย
อ่า เอาใจช่วยแล้วก็
โดย
ขอให้เจ้าพบรักแท้เนาะ พบคนที่ดีเข้ามาหาเอื้อยเนาะ
โดย
โดย
ขอคนที่จริงจังแล้วก็ผู้ที่สิมาเติมเต็มเนาะ
โดย
หม้องใดที่ว่ามัน อ่า เขาเอิ้นว่าหยัง เข้ามาช่วยเหลือกัน หม้องใดที่ว่า เขาเอิ้นว่ามาเป็นหัวหน้าครอบครัว มาเป็นเสาหลักให้เนาะ
โดย
โดย เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะ เราก็แรงงานเราบางเทื่อก็สิบ่ส่ำผู้ชายเนาะ
โดย
เราก็เลยว่าต้องการแบบคู่ชีวิตที่ว่า
สู้กับเราเนาะ
สู้ชนไปนำกันเนาะ โดยโดยอ่าทางเราก็ขอบมุกขอบใจทางเอื้อยหลายๆเนาะที่มานั่งเสียสละเวลาอันมีค่ามานั่งโอ้ลมกับเราเนาะ โดยจากทางแม่สาวสายและแม่น้องปามี่ก็
โดย
ขอบคุณขอบใจเอื้อยเพิ่นหลายๆเนาะ โดยจากทางเราก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีน้อง
สบายดี
เราก็บอกไปเนี่ยเนาะ